กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็คือพากันไปเอาเป็ดเนาะพี่น้องจ้า อยู่บ้านบ่าวเอื้อเนาะ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อ้ายวันเอื้อยบุตรเพิ่นซื้อเป็ดให้ผู้ละโตเมือเลี้ยงพี่น้องจ้า จั่งใดก็ขอบใจหลายๆ เด้ออ้ายเด้อ ที่ซื้อเป็ดให้เนาะ แต่กะก่อนสิเมือกับพี่น้องจ้า มาแวะนี่จ้า ครัวจ้า มาหาเบิ่งเห็ดแดงพี่น้องจ้า เพราะว่าแต่ละปีนะได้เก็บอยู่นี่เนาะ มาส่องเบิ่งกะเห็นอยู่พี่น้อง มาจ้า ไปส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่ใส่เฮ้ย ไม่ใส่
นี่เมี่ยงหน่อย
ขออนุญาตเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ เห็ดไข่บ่
บ่ เห็ดน้ำหมากนี่
เอามาใส่หมวกก่อนนี่
ถุงยางก็ได้ในถุง
แน่
นี่นี่นี่
นี่ ใส่ถุงยางจ้ะ มากันสองคนพี่น้องจ้า ลูกชายเมือแล้วนะจ๊ะ ให้นางเก็บพี่น้อง
ยังแต่ผัวในใจเลยเห็นผัวอยู่ตะกี้
ไผ
ลูกชายเมื่อไรยังแต่ผัวบาด มีผัวเจ้าตะกี้นะ
บ่เด้อ บ่ได้มีเด้อ หาว่าวนะคะ มาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ นี่ใส่เลย นี่ใส่ หมดแล้วบ่
ทำก่อนเนาะ
ค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย
เจอเลยเอาแล้ว
อยู่รถ
จะไปเบิ่งพระพังนะปะ
พี่น้อง แคมหนองแคมอันนี้ห้วยเลยพี่น้องจ้า
นี่คือว่าตอนนี้บ้าน
ในใส
ช่องอันนะ
ในซื้อ
ตอดดิ นี่นี่ รีบออกงามๆ เลย
นี่พี่น้องจ้า พอดีเอาเนาะ
นี่แดงนี่นี่ นี่ชิ้นใหญ่ๆ อยู่นี่
เห็ดจ้านี่นะ เห็ดนะจ้า บ่แม่นเห็ดบดแต่อย่างใดนะพี่น้อง เห็ดหยังนะ เขาเอิ้นเห็ดหยังนะ
น้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากพี่น้อง
เห็ดแดงห้วย
เห็ดแดงห้วย
ตอนนี้มันจากที่นี่
จักดอกในนี่นะ
สอง
ในใส
นั่นแหละพี่ชู เอานั่นแล้วนะ เอาบ่ เจ้าเคยบอกนะ เอา
เออ เอาแล้ว
ไปมอลิสตอด
เออ โอ๊ย โอ๊ย เลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ละกระเทินได้มาแล้วก็อยากเลาะ แต่เว้นกับพอได้พากันไปเลาะดอกพี่น้องจ้า เพิ่นไปตักหิน เออ เลยมาหาเลาะเบิ่ง แคมห้วยจ้า บ่อนเฮาเคยเอา
เบิ่งผักนะปะ
ไป
นี่ไปกระติกหน่อยมันนะ ไปเบิ่งผักนะก่อน
สิเบิ่งแนวใดบัดนี้ครับ
ฮะ
ขึ้นเทิง
บ่ละนี่นะ ไปนี่
ลงไปนี้ มันสิลงได้บ่
มันบ่ได้น้ำ มีน้ำ นี่น่ะมาโลด
มันสิบ่แลดแตบแลดแตบบ่
มาแลด ต้นแห้งนี่
อันนี้ก็พี่น้องเอ้ย พากันไปมันค่ำมืด
กับปลาค่ะแห้งปึ๊บ มีแห้งหน่อยนึง
จ้า ไปกินน้ำแพมเพิร์สอีกเลย เป็นหน้าเนาะ น้ำพละจ้ะพี่น้อง ครัวจ้ะพี่น้อง แต่ละมื้อเลยขี้ขามห้วยขามครัวไป เคลียร์หาจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ท่วมจ้า เบิ่งน้ำนี่พี่น้อง หลายอยู่เนาะ
โอ้ มันมืดแล้วเนาะ
มันมืดแล้วมันบ่เห็นติ
ไปเบิ่งก่อนนะ ตอนนั้นมันออกลายๆ มันลบ
มาพี่น้อง น้ำไปจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาเฮ็ดตอนมืดจ้า
หาเห็ดตอนมืดพี่น้องเอ้ย
อยากเบิ่งจ้า เออ มันนั่นคือถ้าซ้ำมันบ่ได้ลงมาจ้า
จ้า จ้า แล้วมันบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่แม่นถิ่น
เราจะลงซ้ำๆ นะ ปลาดุกใหญ่
ครับคุณ
มันไปแล้วนี่ มันไปได้นี่ถือด้วยนะ
เลาะห้วยเลาะฮ่องพี่น้องจ้า ค่ำมืดตื่นตา
ไปสิไปได้บ่ขึ้นเทิงนะ
แน่
มันจะไปได้ง่ายไป
เบิ่งดีกว่าพี่น้อง มันสิขึ้นได้บ่ห้วยบักสั้นๆ ว้าว โอ้ ปี๊บ
โอ้ย เกาะเลย มันบ่ได้ลงห้วยเด้อ
ขามพังแล้วพี่น้องจ้า ขามพังมาพังนี่แล้ว
มันใหญ่เนาะ
มันบ่ทันใหญ่ เบิ่งนี่มันเป็นยังอันน้อยๆ อยู่พี่น้อง แต่ก็พากันมาหาส่องเบิ่งดอกว่า ผัดเห็นพอกำลังออกพี่น้องเอ้ย กำลังจุบุน้อยหนึ่ง
ไปเบิ่งกัน ถ้าเห็นจะค่อยบอก เออ เข้ามากะ
บ่
เห็นบ่ มันมืดแล้วเนาะ
เออ มันมืดแล้วมันก็บ่อยากเห็นปานใด เขาก็หาได้พี่น้องเอ้ย
เป็นแฟนนั่น
โอ้
ว้า จิตโหตะพังเหลื่อมปานโหลานเฮ้ย
เขาก็หาคือกัน เออ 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 โอ้ ไปพี่น้อง
หาเขาก็บอกบ่ดอก
จักแหละ
บ่ ลำไดคือ
เป็นแป้นเจ้าคือ แมงอันนี้กะจะเคินแมงหยังดอกพี่น้อง
แมงจกโจบ้านข่อยนะ
แมงจกโจ ฮ้องอยู่เยินยันอยู่พี่น้องเอ้ย
อัน นี่ได้ทางน้อยอัน
ไม่ใส่
ทางน้อย
ไม่ซื้อ อันนี้น้อยขาวๆ แท้ๆ นะ
นี่
โอ้ย จะมาน้อยดีกว่า บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อ นี่
ไม่ซื้อ
นี่
โอ้
โอ้ย ไข่ยัง เอาไปถีบเด้อ ไปไป
ไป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 
มันมาหา
เมือพี่น้องเอ้ย
แกงเขาก็ดิ
เออ ไปจ้า เมือจ้า อ่ะ ยังบ่ได้ยอมนะพี่น้อง ยังบ่ได้ยอมนะจ๊ะ ในไซส์คือว่าข่อยเห็นอยู่ ให้ข่อยบ่ทันได้เก็บเอาดอกหนึ่งดอก อันนี้แหละ
อุ้ย จะบ่มืดดูได้อยู่แล้วแค่นี้นะ
นี่เด้ นี่พี่น้อง นี่ นี่จ้า เห็นไหม เออ คันมันใหญ่มันสิเป็นจังซี่ มันจะเป็นดอกจังซี่พี่น้องเอ้ย
มันออกแดง มันเป็นจุ่มแดง มันเป็นสีขาว
เห็นอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย น้อยเน็กแต่
พื้นน้ำใหญ่อยู่เนาะ
พี่น้อง เดี๋ยวหาจากขมืดกัน ในเสือ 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 เออ โอ้ย นี่พี่น้อง คล้ายๆ กันกับเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย
ตอนยังน้อยนี่มันก็สีขาว บัดสีใหญ่
บัดใหญ่ขึ้นมาแล้วมันแดงพี่น้อง
เป็นเห็ดสีแดง
เห็นอีกแล้วพี่น้อง เออ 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 นี่จ้า แพร่อยู่นี่น้อยหนึ่งนี่แหละ ตัวนี้แหละมันแกงแซ่บนั่น
ให้มันมืดก่อน
มันเขี่ยลีก็สิได้อยู่พี่น้องเอ้ย ก็ได้มามืดมาค่ำ บ่ได้คิดว่าสิมาหาซ่อง
กันก่อนมืดก่อน
เด้ ขาแพร่นะแม่นบ่นะ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่น้อง โอ้ย แม่นอีหลีนี่
แม่นบ่
แม่นอีหลีพี่น้อง มันสะก็เห็นได้พี่น้อง สะ สะ
วางในกระถางก็ได้ นี่อันจุ่มใหญ่อัน
ไม่เชื่อ เด้ นี่พี่น้องว่าสิบ่ได้กันนี่เด้ อุ้ย นี่นิดน้อยก็มีนี่ นี่พี่น้อง นี่มันเป็นจังซี่จ้า เห็นบ่
ใหญ่มาแล้วมันแดง
ใหญ่มาแล้วมันแดงหวดหวดจังซี่พี่น้อง นี่ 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 มันบานแล้ว นี่ นี่ นี่
ดอกมัน ดอกมัน
ดอกบานแล้วพี่น้อง นี่ บานแล้วมันจะเป็นอย่างนี้จ้ะ นะ อ๋อ
อุ้ย ฮ้อนเด้ นี่อันนี้
เสือ เสือ เกือบสมอเหยียบพี่น้อง เบิ่งนะ นี่ นี่ นี่เห็ดจ้า
โอ้ย ไปน้ำใหม่แล้วพระเจ้าของนี่ เบิ่งก่อนเด้อ คนหนึ่งก็บ่เห็นเนาะ
โอ้ บ่แม่นซ้ำพี่น้อง กำลังเสียงเบิ่ง
มันอยู่ข้างหน้าเขานี่จ้ะนะ โอเคนะ
จ้า โอ้ย แตนนะคะ โอ้ ขี้ฝุ่นเด้อพี่น้อง อันนี้ขี้ฝุ่นเด้อจ้า เห็นอยู่บ่พี่น้อง มันบ่ มันต้องได้เขี่ยหาในนี้แหละพี่น้อง มันดอกน้อยจังเห็น คันใหญ่เพิ่นเอาบ่ทันเขาพี่น้อง เขาเจ้าก็หาคือกัน ยังบ่ได้พากันเมือเด้อพี่น้อง ยังพากันสู้ซนอยู่เด้อจ้า
บ่ยอมแพ้
บ่ได้ยอมแพ้เด้อพี่น้อง เออ
ไป ไป สิว่าโพดไป
ไป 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 เนี่ยพี่น้อง เฮ้ย นี่จ้า เห็ดมันรังแดงพี่น้อง จักว่าทางไทยจักเขาเอิ้นว่าเห็ดอีสังเนาะ จังซี่นะพี่น้อง แกงแซ่บแซ่บนะจ๊ะ ดอกส่ำนี้นะพอดีแกง แต่ว่านี่ อย่าคือเห็ดไข่ แต่ว่าไม่ใช่เห็ดไข่นะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือเห็ดรังแดงนะ เห็ดน้ำหมากนั่นเองเนาะ พอกินพี่น้องนี่จังซี่นะ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย จ้ะ ได้ส่ำนี้แหละ แต่ก็สิใส่ตู้ไว้ มาโฮมกัน มื้อใดมื้อหนึ่งพุ้นละ ไปพี่น้องจ้า ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเก็บเห็ดข้างครัวไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกัน เฮาสิไปหาเยื่องจักสิได้หยังแหละ จั่งรอติดตามก็แล้วกันพี่น้อง สวัสดีจ้า